เรื่องสยองของผม มันน่ากลัวเกินไป จอชหาวขยับตัวไปมาอยู่บนพรม แสงไฟจากโคมไฟข้างเตียงของผมส่องกระทบเส้นผมสีบลอนด์ของเขา ทำให้มันสว่างเหมือนรัศมีเรืองรอง เขาม้วนปลอยผมด้วยนิ้วโป้ง ปล่อยมันเด้งกลับไปและหมุนมันเข้าอีกครั้ง หมอนี่เบื่อแล้ว เห็นได้ชัดเลยว่าที่เขามายอมค้างที่บ้านของผม เพราะว่าผมเป็นเด็กใหม่ที่โรงเรียน เขาคงอยากจะเห็นว่าบ้านที่ผมอยู่นั้นเป็นยังไง จะได้พอมองออกว่าผมเป็นคนยังไงตามไปด้วย แต่ผมบอกได้เลยว่าเขารู้สึกคิดผิด ที่ตัดสินใจแบบนั้น เดี๋ยวนายบอกว่ามีเครื่องเล่นเกมไง สายตาของเขากวาดไปทั่วห้องนอนเหมือนหวังว่าอยู่ๆเครื่องเกมจะโผล่มาจากกลางอากาศ เราขึ้นมานั่งเล่นกันข้างบนตั้งแต่ทานอาหารเย็นเสร็จ จอร์จสำรวจทั่วห้องของผม นั่งคุยกันมาพักหนึ่งแล้วก็ดูอะไรใน Netflix ไปเรื่อย ตอนแรกมันก็โอเคอยู่หรอก แต่เมื่อแสงของกลางวันค่อยๆหายไป และท้องฟ้าก็มืดลง ผมก็บอกได้เลยว่า จอร์จไม่สนอะไรแล้ว ตอนนั้นเองที่ผมแนะนำให้เขาลองทำอะไรบางอย่างดู เครื่องเล่นเกมน่ะเหรอ โทษทีอะ ไม่มีหรอก แต่ว่า นายอยากจะเล่นเกมนั้นอยู่ไหม ฮะ ให้ผลัดกันเล่าเรื่องผีเนี่ยนะ นี่นายเป็นเด็กห้าขวบหรือยังไงอะ จอร์จจ้องนาฬิกาบนข้อมือของเขา ผมมองตามสายตานั้นไป นาฬิกาของจอร์จเป็นสิ่งแรกที่ผมสังเกตบนตัวเขา ในตอนที่เราเจอกันในห้องเรียน เขานั่งอยู่ข้างหน้าผมในวิชาภาษาอังกฤษ และผมก็เห็นนาฬิกานั้นเมื่อแสงอาทิตย์สะท้อนกลับเข้ามา มันต้องเข้าตาผม สวยมาก มันเป็นนาฬิกาที่สวยมากจริงๆ เด็กคนอื่นส่วนใหญ่จะใช้นาฬิกาดิจิตอลกันหมด ไอ้นาฬิกาเหลี่ยมๆที่สว่างขึ้นเมื่อคุณไปกดปุ่มด้านข้าง แต่ไม่เลย นาฬิกาของจอร์จดูเป็นผู้ใหญ่กว่า นั่นเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ผมเลือกชวนเขามาค้างด้วยในคืนนี้ นี่ ว่าแต่ฉันขอลองใส่นาฬิกานั้นหน่อยได้ไหม จอร์จเงยหน้ามามองผมพร้อมขมวดคิ้ว อะไรนะ นาฬิกานายไง ฉันขอลองใส่หน่อยได้ไหม มัน ฉันเห็นว่ามันสวยดี เขาจ้องผมอยู่อีกสักวิได้ มือข้างหนึ่งขยับไปจับสายนาฬิกา เหมือนดูว่ามันยังกระชับดีอยู่หรือเปล่า เอาโทษทีนะเพื่อน แต่แต่ฉันให้ลองไม่ได้จริงๆพ่อฉันสั่งห้ามไม่ให้ใครมาแตะมันน่ะ นาฬิกาเนี้ยมันของแพงน่ะ เขามองไปรอบห้องอีกครั้ง ไล่ตั้งแต่ประตูไปถึงหน้าต่างมืดๆแล้วถอนหายใจ เห็นได้ชัดว่าเขาอึดอัด ก็ได้ก็ได้ มาเล่นเกมบ้านี่กัน ฉันต้องทำยังไงนะ ผมยิ้มมองสีหน้าเบื่อหน่ายของเขา ง่ายนิดเดียว เราก็แค่สลับกันเล่าเรื่อง เราก็แค่สลับกันเล่าเรื่องผี เอาให้น่ากลัวที่สุดเท่าที่จะคิดออกเลยนะ แล้วเรื่องของใครน่ากลัวสุดคนนั้นชนะ จอร์จกรอกตา เขายืดขายาวๆนั้นออกมา เออฉันไม่รู้จักเรื่องน่ากลัวอะไรเลย อีกอย่างนะ ฉันว่าฉันจะนอนแล้ววะ ง่วงมากเลยตอนนี้ เอาหน่อยเถอะนะ แค่คนละเรื่องก็ยังดีนายต้องมีเรื่องเด็ดบ้างสิ ใครๆก็มีกันทั้งนั้นแหละ อย่างฉันเนี่ยก็มีเยอะซะด้วยนะ ผมมองสีหน้าของจอร์จเพื่อดูปฏิกิริยาของเขา หรือว่านายใจป๊อดขี้กลัว ถ้าเป็นอย่างนั้นก็โอเค ฉันไม่เซาซีก็ได้ มันเป็นการลองเสี่ยงและจอร์จก็ตกหลุมพรางเขาเต็มๆฮะนายคิดว่าฉันกลัวงั้นเหรอ ฉันน่ะไม่กลัวอะไรทั้งนั้นหรอกเว้ย ผิวใต้ผมสีบลอนด์ของเขาพับเป็นรอยขมวดคิ้ว ฉันน่ะนะดูหนังสยองสุดโหดกับพี่ชายมาแล้ว ขนาดเรื่องที่โหดจนโดนแบน ฉันยังตามไปดูมาแล้วเลย ผมไม่ได้ตอบอะไร แค่มองกลับไป แล้วยิ้ม เฮ้ย นายจะเล่นให้ได้ใช่ไหมเกมบ้าเนี่ย ก็ได้ ฉันจะเล่น แต่ว่าหลังจากที่นายรู้ว่าทำยังไงฉันก็ไม่กลัว ก็พอแล้วนะ ฉันจะไปนอน โอเคไหม โอเค ได้ จอร์จเริ่มเล่าก่อน เรื่องของเขาก็ไม่ได้แย่อะไรหรอก แต่พูดตามตรง ก็เป็นเรื่องที่เขาบอกว่าลุงของเขาเล่าให้ฟังเมื่อไม่กี่ปีก่อน ไม่ใช่เรื่องที่ไม่เคยได้ยินมาก่อนหรอก เอาง่ายๆนะ ก็คือมีพี่น้องอยู่สองคน คนหนึ่งถูกรถชนตายไป หลังจากงานศพ แม่ของเด็กให้เจ้าคนพี่ที่รอดไปซื้อตับที่ร้าน น่าจะเอามาทำอาหารละมั้ง แต่เพราะไอ้พี่มันเป็นคนโรคจิต เจ้านั่นก็เลยเก็บเงินไว้ ไปขุดศพน้องชายขึ้นมาและเอาตับน้องชายไปแทน และในคืนนั้นเอง น้องชายที่ตายไปก็โผล่ขึ้นมาจากหลุมศพเพื่อจัดการกับเด็กบ้านั่นตอนที่เขาหลับ ใช้ได้เลยทีเดียว แต่ว่าผม ได้ยินมันมาสักร้อยรอบแล้วมั้ง ถึงอย่างนั้นผมก็ไม่ได้ว่าอะไร ผมแสดงสีหน้าได้ตรงจังหวะ สะดุ้งได้ถูกช่วงเวลาซะด้วย จอชเองก็ดูอินไปกับมันใช้ได้เลยทีเดียว แขนขยับแสดงท่าทาง และนาฬิกาของเขา ที่แวววับกับแสงโคมไฟ ผมสีบลอนด์ของเขากระจายไปทั่วหน้าผาก เขาสนุกกับการเล่าเสียจนไม่ได้สังเกตถึงมัน หลังจากที่เล่าจบเขาก็นั่งลง ปัดผมมาจากตาและยิ้มมุมปาก เป็นไง เรื่องของฉันน่ากลัวไหมล่ะ ยอมแพ้ตอนนี้ก็ได้นะ เพราะว่า ฉันไม่กลัวอะไรอยู่แล้ว ผมมองเขาที่นั่งอยู่อีกฝั่งของห้อง ตอนนี้บ้านเงียบลง เงียบมาหลายชั่วโมงแล้ว ตอนแรกที่เราเดินขึ้นมาข้างบน มันยังมีเสียงข้างล่างอยู่ เสียงแว่วๆจากทีวีในห้องนั่งเล่น เสียงวางจานในห้องครัว ตอนนี้มีแต่ความเงียบงันเท่านั้น ที่อยู่นอกหน้าต่างมีเสียงกิ่งไม้เสียดสีกันด้วยแรงลม บางครั้งก็มีเสียงรถผ่านมาทางถนนที่อยู่ข้างนอกบ้างประปราย มันก็มีเท่านั้นแหละ ผมยิ้มกลับไปให้เขา นี่ตกลงนายไม่กลัวอะไรเลยใช่ไหม จอชพูด ไม่ เรื่องของนายน่ะสนุกนะ แต่มันคงไม่เท่าเรื่องของฉันหรอก จริงเหรอ เล่ามาเถอะ ฉันไม่กลัวหรอกนะ เร็วๆเข้า ฉันง่วงแล้ว นายไม่กลัวอะไรเลยใช่ไหม แน่นอน ต่อให้มันเป็นเรื่องจริง นายก็ไม่กลัวใช่ไหม จอชหัวเราะออกมา <laughs> พยายามได้ดีนี่ นี่นายอุตส่าห์บิ้วขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย เอาละเอาละเล่าเล่ามาเถอะนะ ฉันเบื่อแล้วเนี่ย ก็ได้ ผมเดินลากขาไปบนพรม นั่งลงใกล้กับจอช เข่าของเราเกือบจะแตะกัน จอชขมวดคิ้ว แต่เขาไม่ได้ขยับไปไหน เรื่องของฉัน เกี่ยวกับครอบครัวครอบครัวหนึ่ง ครอบครัวที่ดูปกติมาก ถ้ามองจากภายนอก แต่จริงๆแล้ว ไม่เลย ไม่เลยสักนิด จอชกลอกตา เขาเริ่มทำให้ผมรำคาญหนักขึ้นเรื่อยๆ แต่ผมไม่ถือสาอะไร และเล่าต่อไปเหมือนไม่ทันได้สังเกตมัน ครอบครัวนี้ย้ายไปบ่อย ครอบครัวนี้ย้ายไปย้ายมาบ่อย พวกเขาไม่เคยอยู่ที่ไหนนานเกินไป เพราะว่าพวกเขาทำแบบนั้นไม่ได้ ครอบครัวเนี่ยปิดบังตัวเองเก่งมากเลยนะ พวกเขาเก็บความลับเก่ง และพวกเขาจะไม่ยอมเสี่ยง ถ้าพวกเขาอยู่ที่ไหนนานเกินสองสัปดาห์ พวกเขาอาจจะถูกพบได้ ถ้าเกิดว่าพวกเขาถูกเปิดโปง อาจจะมีคนรู้ว่าพวกเขาเป็นตัวอะไร แล้วพวกเขาเป็นอะไรล่ะ ผมอยากจะบอกจอร์จว่าอย่าขัดจังหวะ แค่นั่งฟังนิ่งๆก็พอได้ไหม แต่ผมห้ามตัวเองไว้ทัน และเพียงแค่ยิ้มกลับไป พวกเขานั้นเป็นสัตว์ประหลาด พวกเขาทุกคนเลยนะ เดินทางจากเมืองหนึ่งไปยังอีกเมืองหนึ่ง แล้วทิ้งศพของเด็กๆเอาไว้ในทุกที่ที่พวกเขาไป ผมหยุดรอให้จอร์จขัดจังหวะผมอีกครั้ง แต่เขาไม่ทำ เขานั่งจ้องผมกลับมา ไม่แสดงสีหน้าอะไรเป็นพิเศษ แต่ว่าที่นิ้วกำลังเกี่ยวปอยผมไปด้วย ครอบครัวนี้มีวิธีที่เฉพาะเจาะจงเอามากๆ เมื่อพวกเขาย้ายมาที่ใหม่ พวกเขาจะหาบ้านที่ถูกทิ้งไว้ ไม่ถึงกับเป็นบ้านเปล่าๆหรอกนะ แค่บ้านที่ปกติแล้วมีคนอยู่ แต่พวกเขาไปพักร้อนหรือว่าอะไรแบบนั้นน่ะ หลังจากที่ว่างไปสักสองสามอาทิตย์ ครอบครัวนั้นไม่ต้องการเวลามากอยู่แล้วใช่ไหม สองสามอาทิตย์เนี่ยเหมาะเลย พวกเขาจะบุกเข้าไปในบ้านหลังนั้น แล้วก็เริ่มวางกับดัก ตรงนี้พวกเขาจะใช้ลูกของตัวเอง ส่งออกไปหาเพื่อนจากแถวบ้าน สวนสาธารณะ หรือไม่ก็ไปโรงเรียนแถวนั้นโดยใช้ชื่อปลอม บอกให้เขารู้จักกับเด็กคนอื่นๆเอาไว้ ถึงตอนนั้นครอบครัวก็จะหิวแล้วล่ะ หิวแบบสุดๆไปเลย แต่พวกเขายังไม่ทำอะไรหรอกนะ เพราะเขาเรียนรู้ที่จะอดทนรอ ผมหยุดหายใจ ผมเคยเล่าเรื่องนี้มาหลายครั้ง แต่ผมชอบมันมากขึ้นทุกครั้งที่ได้เล่าออกไป เทคนิคสำคัญคืออย่าไปเร่งมันเชียว คุณต้องค่อยๆ ละเอียดละเมียดละไมไปกับมัน ผมเปิดหน้าต่างห้องนอนออกตั้งแต่ที่เราขึ้นมาถึงชั้นบน แล้วตอนนี้ลมเย็นๆจากข้างนอกก็พัดเข้ามา ลมนั้นเป่าผ้าม่านข้างหลังจอร์จ กิ่งไม้ขยับสั่นอยู่ในสวนด้านนอกด้วยแรงลม เสียงใบไม้เสียดสีราวกับกระซิบหากันและกัน จอร์จจ้องมองผม ไม่พูดอะไรทั้งนั้น ความสนใจของเขาอยู่ในกำมือของผมแล้ว ผมเล่าต่อ แต่พ่อแม่ของเด็กคนนั้นก็ไม่ต้องรอนานนักหรอก ไม่ต้องรอนานเลย พวกเขาฝึกเด็กคนนั้นมาดีใช้ได้เลย เขาไม่ใช่เหยื่อล่อ เขาอาจจะยังเด็ก แต่เขารู้ว่าเกมนี้มันเล่นยังไง หลังจากที่ครอบครัวเข้ามาในพื้นที่ได้สักพักหนึ่ง สักสองสามวันหรืออย่างมากก็อาทิตย์หนึ่ง เด็กคนนั้นก็จะตัดสินใจ เลือกเพื่อนใหม่และเชิญมาที่บ้าน พ่อแม่ก็จะคอยให้แรงจูงใจเขาเหมือนกัน เขาอาจจะยังเด็กเกินไปที่จะแบ่งปันรสนิยมแปลกประหลาดของพวกเขาได้ แต่ว่าพวกเขาบอกเด็กคนนั้นว่าเขาจะได้รับมันเมื่อเขาโตขึ้น แต่ยังไงก็ตาม เขาก็จะยังได้บางอย่างอยู่ดี เขา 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 เขาได้อะไร สายตาของจอชไม่ละไปจากผมเลย นิ้วของเขาม้วนลอนผมครั้งแล้วครั้งเล่า เขาจะได้ของของเด็กอีกคนเสมอ ไม่ว่าเขาจะเลือกใคร เขาจะได้ของที่เป็นของเด็กคนนั้น หลังจากที่พ่อแม่ของเขาจัดการเรียบร้อยแล้ว ผมพูด จากสักแห่งข้างล่างมีเสียงประตูกระแทกปิด สายตาของจอชสะดุ้งหนีจากผมไปทางประตูห้องนอน ก่อนจะเลื่อนกลับมาอีกครั้ง ผมยิ้มให้กับเขา จอชจะคงสายตาไว้ที่ผมขณะที่พยายามเรียงคำถาม แล้ว พวกพวกพวกพ่อแม่เขา ทำอะไรกับเด็กที่ถูกจับมาล่ะ อ๋อ พวกเขา กินเด็กคนนั้นไง ผมตอบ พวกเขาจะกินเครื่องใน กรีดเด็กคนนั้นออกมาขณะที่ยังกรีดร้อง ลากเอาตับไตไส้พุงมาเป็นกำๆสวาปามทุกอย่างจนไม่เหลืออะไรนอกจากกระดูก ผมยิ้มพร้อมกับจบเรื่องเล่า มีเสียงไม้ลั่นเอียดอาด เสียงนั้นเบาและอู้อี้ ผมว่าจอชคงไม่ได้ยินมันหรอก นายนึกออกใช่ไหมจอช ว่าคนเราจะเป็นยังไง เวลาข้างใน มันโดนเอาออกไปหมดนะ มันแทบไม่เหลือความเป็นคนเลยด้วยซ้ำ เหมือนบางอย่างที่งูทิ้งไว้เวลามันลอกคราบ แสงสว่างจากโคมไฟทำให้ผิวของจอชดูซีดไปเลย ปากของเขาอ้าออกเล็กน้อยเมื่อเขาจ้องมองผม แต่ บ้านะ พวกเขาจะรอดไปได้ยังไง จอชถาม พอวันต่อมาพ่อแม่คนเด็กที่โดนจับก็จะต้องเอาตามหาใช่ไหม ถ้าเด็กคนนั้นไม่กลับบ้านน่ะ ผมยิ้มกลับไปให้จอช ผมรอคำถามนั้นอยู่พอดี โอ้ ถึงตอนนั้น ครอบครัวนั่นน่ะก็หายไปไกลแล้ว ผมตอบ พวกเขาหายตัวไปเหมือนเงาในตอนกลางคืน อย่างเดียวที่พวกเขาจะเอาไปด้วย คือส่วนที่ยังเหลือของเด็กที่ตายไปแล้วนั่นแหละ พอพวกพ่อแม่มาตามหาในรุ่งเช้า พวกเขาก็จะเจอแค่บ้านที่เป็นของคนอื่นเท่านั้น มีเสียงไม้ลั่นอีกครั้ง คราวนี้มันดังขึ้นกว่าคราวก่อน เราทั้งคู่ได้ยินมัน เสียงนั่นมันดังออกมาจากทางเดินนอกห้องนอน จอร์จหันไปมองที่ประตู ตาเบิกกว้างอยู่บนหน้าซีดๆเสียง เสียงอะไรนะ โอ้ จอร์จี้ ไม่มีอะไรหรอกนะ คงจะเป็นเสียงบ้านนั่นแหละ ไม่เห็นต้องกลัวอะไรเลย ไหนนายบอกว่านายไม่กลัวอะไรเลยไม่ใช่เหรอ สายตาของผมจับจ้องไปที่นาฬิกาบนข้อมือของเขา และจินตนาการว่ามันจะสวยขนาดไหนถ้ามันมาอยู่บนข้อมือของผม จากทางเดินด้านนอกมีเสียงฝีเท้าเบาๆเดินตรงเข้ามา <laughs> บ้านะ ถึงนายจะบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงก็ตามนะ ฉ- ฉันไม่เชื่อนายหรอก จอชมือสั่น เหงื่อของเขาหยดเป็นเม็ด ฉันว่าเลิกเล่นเกมบ้าๆนี้ได้แล้ว ฉันจะไปนอนละ ผมมองตามเขาที่มีท่าทีลุกลี้ลุกลน จอร์จี้ จะรีบไปไหนล่ะ พ่อแม่ของฉันอยากเจอนายพอดี พวกเขานะ อยากเจอนายจะแย่อยู่แล้ว สวัสดีเด็กๆ ทำไมนานจังเลยล่ะลูก พ่อแม่น่ะ หิวจะแย่อยู่แล้ว แสงแวววับเปล่งออกมาจากสายตาทั้งคู่ของพ่อและแม่ พวกเขาแสดงฟันแหลมคมพร้อมน้ำลายที่ไหลยืดจนตกพื้น แต่ผมไม่สนใจพวกท่าน ที่กระโจนเข้าหาจอชบนที่นอน เสียงร้องอันเจ็บปวดของจอช มันไม่ได้ทำให้ผมสนใจ สิ่งเดียวที่ผมสนใจ คือนาฬิกาข้อมือนั่น มันจะสวยขนาดไหนนะ ถ้ามันมาเป็นของผม เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับเรื่องเล่าสยองขวัญในวันนี้ ถ้าเพื่อนๆถูกใจ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับคืนนี้ ช่อง Creepypasta ไทยล้อมวงเล่าเรื่องผี Channel ขอลาไปก่อนและพบกันใหม่คลิปหน้า ราตรีสวัสดิ์ครับ